ครับก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านอาจารย์ฤทธิ์ธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียน นี่ครับ หน้าโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ นะครับ
ขยับตัวเล็กเงยหัวเงยหลวงตาคะขอคนนี้ด้วยค่ะหลวงตา
ถึงไหมไป ใกล้ๆครับคุณครู คนนี้ยังไม่ได้หลวงตายังไม่ได้ข้อหัวให้ ครูพามา <laughs> สาธุสาธุครับ โรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับคณะคุณครูพาเด็กๆมารับพรจากหลวงตาครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ